สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้วันที่1ธันวาคม 2563 นะอยู่กับนะครับทางด้านของ the Bangkok Insight ที่นำข้อมูลนะครับมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับถึงเขาเรียกว่าเงินประกันราคากลุ่มการเกษตรที่เรียกว่าชาวสวนยางนั่นเองนะครับ กลุ่มการเกษตรครับที่ประกันราคานะครับชาวสวนยางเนาะนะครับวันนี้มีข้อมูลอัปเดตกันนิดนึงครับผมลุ้นเคลียร์ปมครับบัตรสีชมพูจ่ายเงินประกันราคายางพารางวดแรกให้ทันสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นอะไรที่นะครับมีการประชุมล่าสุดนะครับในส่วนของวันนี้นะครับของทุกฝ่ายเพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็นะครับจะดำเนินการจ่ายงวดแรกฮะให้ทันภายในสัปดาห์นี้เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อนะครับว่าภายในสัปดาห์นี้จะมีการโอนหรือไม่แล้วถ้ามีการโอนจะโอนให้วันไหน ขออนุญาตนะครับติดตามข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อจะแบ่งปันให้กับชาวสวนยางนะครับ ชาวสวนยางลุ้นครับ นัดทุกฝ่ายเคลียร์ปมบัตรสีชมพูมีสิทธิ์หรือไม่จ่ายเงินประกันราคายางพารางวดแรก 2,000 ล้านให้ทันสัปดาห์นี้นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับผมเกษตรกรชาวสวนยางต้องรอเก้อเนื่องจากการยางแห่งประเทศไทยได้เลื่อนการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่2งวดแรกจำนวน 2,116 ล้านบาทออกไปจากกำหนดเดิมวันที่ 26-27 พฤศจิกายนนะครับผมนี่คือเป็นสิ่งที่นะครับทางช่องเราก็ได้แจ้งข้อมูลและอัปเดตนะครับว่าจะมีการโอนเนาะไม่ว่าจะเป็นวันที่ 26 หรือ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็แล้วแต่นะครับ เข้าใจทางด้านของความรู้สึกนะครับของท่านที่มาพิมพ์แบ่งปันใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้นะครับทางช่องเราขออนุญาตอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับปัญหาดังกล่าวเกิดจากนะครับสำนักงานงบประมาณมีมติแย้งเรื่องการจ่ายเงินครับประกันราคายางพาราให้ผู้ที่ถือบัตรนะครับสีชมพูวงเล็บบัตรสีชมพูเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเกษตรกรที่ปลูกยางพาราในที่ดินไม่มีเอกสิทธิ์นะครับโดยกยท.คาดว่าการจ่ายเงินงวดแรกจะล่าช้าออกไป1สัปดาห์ หากคำนวณแล้วการโอนเงินงวดแรกน่าจะดำเนินการได้นะครับในปลายสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์นี้นะครับวันนี้วันอังคารแล้วเนาะซึ่งต้องนะครับมารอรู้กันว่าภาครัฐจะเคลียร์ปัญหาจบนะครับมีความชัดเจนของเรื่องนี้ออกมาเมื่อใดนะครับ ทั้งนี้ครับล่าสุดนะฮะมีการนัดเคลียร์ระหว่างกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงสำนักงานประมาณเพื่อหาข้อยุติให้ได้เร็วที่สุดนะครับซึ่งมีการประชุมนะครับให้กับท่านได้รับทราบกันนะ ประสานธกส.นะครับพร้อมจ่ายเงินนะครับรอแค่ไฟเขียวนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายณกรนะครับตักกะวิรพัฒน์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่2ครับวงเงินรวม 10,042 ล้านบาท เดิมเงินประกันราคายางพารางวดแรกจำนวน 2,116 ล้านบาท มีกำหนดโอนให้เกษตรกรในวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับแต่ล่าสุดการโอนเงินงวดแรกจะต้องล่าช้าไปอีก1สัปดาห์นี่เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับเนื่องจากจะต้องมีการสรุปนะครับให้กับทุกฝ่ายนะให้เข้าใจนะครับว่าจะมีการอนุมัติการโอนเงินเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ล่าสุดนี้อย่างที่เราได้เห็นข้อมูลข่าวนะครับว่ามีการพูดคุยแล้วนะครับเหลือการตกลงกันนะครับว่าจะมีการโอนภายในสัปดาห์นี้ได้หรือไม่นะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะครับปัญหาดังกล่าวเกิดจากความล่าช้าในการรับรองสวนยาง โดยเฉพาะผู้ที่ถือบัตรสีชมพูนะครับเพราะรายละเอียดแนบท้ายประกันรายได้ในระยะที่2ระบุว่า จะอนุมัติเฉพาะผู้ถือบัตรสีเขียวนะครับซึ่งบัตรสีเขียวเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเกษตรกรที่ปลูกยางพารานะครับในพื้นที่ที่มีเอกสิทธิ์เท่านั้นดังนั้นกยท.จึงอยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียดนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 63 ที่ผ่านมาครับได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 ที่มีนายทองเปลวนะครับกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานณห้องสทุนนะครับสถานพิทักษ์กยท.สำนักงานใหญ่กรุงเทพผลที่ประชุมครับให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งทำความเข้าใจในระเบียบการจ่ายเงินเกษตรกรชาวสวนยางครับผู้ที่มีสิทธิ์ตามโครงการที่ได้ผ่านการมติครม.นะครับเพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางมีสิทธิ์นะครับแล้วก็ได้รับเงินโดยเร็วที่สุดนะครับก็เป็นสิ่งที่หลายท่านเข้าใจอยู่แล้วว่ามันโอ้โหตั้งแต่3พฤศจิกายนนะอันนี้ก็ถ้า3ธันวาคมเนี่ยก็จะครบรอบนะฮะเขาเรียกว่า ปริมาณนะครับ1เดือนเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในระยะที่2โดยจะต้องจ่ายเงินประกันรายได้เป็นระยะเวลา6เดือนนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม63นะครับถึงเดือนมีนาคม64ภายใต้กรอบงบประมาณกว่า 10,000 ล้านบาทนะครับซึ่งก็มีราคานะเขาเรียกราคารายได้ประกันเนี่ยนะครับตั้งไว้นะครับซึ่งอย่างที่ได้แจ้งไปเป็นระยะระยะนะครับยางแผ่นดิบคุณภาพ ราคา 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับน้ำยางสดอยู่ที่ 57 บาทต่อกิโลกรัมครับและยางก้อนถ้วยครับราคา 23 บาทต่อกิโลกรัมครับการจ่ายเงินงวดแรกประจำตุลาคมครับกำหนดราคายางอ้างอิงนะครับหลัง 60 วันคือตั้งแต่ 25 กันยายนถึง 23 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งมีราคานะครับเป็นดังนี้เนาะราคายางแผ่นดิบนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 62.62 บาทต่อกิโลกรัมนะครับจะไม่ได้รับการชดเชยนะเนื่องจากมันเกินราคาประกัน ราคาน้ำยางสดนะครับอยู่ที่ 52.86 บาทต่อกิโลกรัมครับชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ 4.14 บาทต่อกิโลกรัมครับและราคานะครับยางก้อนถ้วยนะครับอยู่ที่ 19.09 บาทต่อกิโลกรัมชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ 3.19 บาทต่อกิโลกรัมครับในส่วนของเกษตรกรที่ผ่านการเข้าร่วมโครงการนะครับประกันรายได้ระยะที่ 1 ที่มีคุณสมบัติครบถ้วน คือขึ้นทะเบียนก่อน 12 สิงหาคม 2562 เมื่อโครงการระยะที่ 2 เริ่มอนุมัติจ่ายเงินประกันรายได้ครับก็จะสามารถนะครับจ่ายเงินเข้าบัญชีได้ทันทีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเกษตรกรครับที่ขึ้นทะเบียนนะครับเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ 13 สิงหาคม 2562 แต่ไม่เกิน 15 พฤษภาคม 2563 ครับกยท.จะขออนุญาตเข้าตรวจสอบข้อมูลนะฮะพื้นที่ปลูกยางเพิ่มเติมโดยเร็วที่สุดเพื่อส่งข้อมูลการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ตามโครงการให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรวงเล็บธกส.เพื่อจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเพื่อจะให้มีความมั่นใจนะครับแล้วก็เห็นสถานะนะฮะสิทธิ์ของท่านก่อนนะครับชาวสวนยางนะครับหรือเกษตรกรชาวสวนยางท่านสามารถตรวจสอบนะครับสิทธิ์ประกันราคายางพาราได้นะครับโดยขั้นตอนเนาะท่านสามารถเข้าเว็บไซต์ www.rubber.co.th นะครับผมท่านสามารถคลิกนะครับหรือเข้าลิงก์ใต้คลิปของเราได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อท่านเข้าไปในเว็บไซต์นี้แล้วท่านก็เลือกนะครับประเภทบุคคลธรรมดานะครับแล้วก็เลือกโครงการนะครับที่เรียกว่าตรวจสอบประกันรายได้ระยะที่2นะครับเสร็จปุ๊บท่านก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของท่าน 13 หลักนะครับตามด้วยกดปุ่มนะครับตรวจสอบข้อมูลนะนี่คือเป็นสิ่งที่นะครับให้ทุกท่านได้ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนทั้งนี้หากมีข้อสงสัยหรือไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียนท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่สอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่การยางแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ครับกยท.จังหวัดและก็กยท.สาขาทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตสถานะล่าสุดนะครับในเรื่องของเงินประกันนะครับชาวสวนยางนะครับซึ่งจะแบ่งปันนะครับเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ข้อมูลนะออกมาล่าสุดให้กับพวกเราได้เห็นภาพนะครับว่าจะมีการจ่ายนะครับให้กับนะเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยนะครับกำหนดเนาะการโอนหรือเลื่อนการโอนนะครับของกำหนดเดิมเนี่ยในวันที่ 26-27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา นะครับผมก็จะมีการโอนนะครับเขาบอกว่าในข้อมูลล่าสุดเนาะก็ไม่สัปดาห์นี้นะครับถ้าเป็นสัปดาห์นี้เนี่ยวันไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตมาติดตามกันต่อนะครับว่าจะเป็นวันไหนก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมเนาะทั้งบัตรสีชมพูแล้วก็บัตรสีเขียวเลยเนาะนะครับที่ได้ทำการเป็นเกษตรกรผู้ปลูกยางแล้วกันนะครับเอาละนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตให้ท่านได้รับทราบข้อมูลล่าสุดนะครับว่ามันมีข้อมูลอย่างไรมีปมแบบไหนที่ต้องสร้างความเข้าใจแล้วก็ต้องตกลงกันและที่สำคัญนะครับผมนะงวดแรกยังไม่ได้จ่ายนะครับผมเนาะถ้ายังไงนะจ่ายในสัปดาห์นี้ก็จะโอ้โหนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวให้กับชาวเกษตรนะครับที่ปลูกยางนะหรือเขาเรียกว่าประกันรายได้ยางพารานั่นเองนะครับผมเอาละนะครับถ้าเกษตรกรนะครับท่านไหนตรวจสอบแล้วขึ้นอย่างไรนะครับผมก็อย่าลืมมาแบ่งปันกันใต้คลิปด้วยนะครับเพื่อจะนะเขาเรียกว่าแบ่งปันข้อมูลกันนะครับในสัปดาห์นี้มารุ้นกันนะว่าจะเป็นการโอนงวดแรกนะครับได้ทันนะครับสัปดาห์นี้คือวันไหนเนี่ยนะครับหรือจะอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับเป็นกำลังใจให้กับนะเกษตรกรผู้ที่นะครับปลูกยางพาราทุกๆคนทุกๆพื้นที่ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามกันและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดตส่งตรงถึงมือถือของท่านนะครับผมวันนี้ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ